ครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆท่านนะครับตอนนี้อยู่กับเต็นท์รถปภพยิ่งรวยเต็นท์รถมือสองขายรถด้วยความจริงใจไม่มีการหมกเม็ดนะครับวันนี้ก็มาแนะนำอีกหนึ่งคันนะเป็นตัว Ford Fiesta ปี สองพันสิบสาม เครื่อง หนึ่งจุดห้า เป็นตัว S Sport ระบบสั่งงานด้วยเสียงพวงมาลัย multi function airbag คู่นะครับภายในเป็นเบาะหนังตัวรถนะครับสีสันโดยรวมผมถือว่างดงามถือว่าสวยเลยริ้วรอยมีบ้างเป็นธรรมดาของรถมือสองของการใช้งานนะครับตัวนี้มีตัวหลังคามี rack ให้ด้วยผมว่าโอเคเลยครับสวยครับตัวรถสีสันโดดเด่นนะครับแล้วก็สเกิร์ตหลังใส่มาได้สวยมากนะครับตัวประตูประตูนะครับก็เป็นตัวโครเมียมหมดนะครับเดี๋ยวมาเดินดูกันนะท้ายกันชนสวยครับฝาสวยครับแก้มหลังสวยครับริ้วรอยนิดเดียวครับนะครับประตูสวยครับเนี่ยมีรอยขนแมวนิดนึงนะครับประตูโอเคครับแก้มสวยครับกันชนนะครับโอเคฝากระโปรงริ้วรอยสะเก็ดหินนิดหน่อยครับนะครับรถไม่มีรอยถลอกขูดยาวไม่มีรอยบุบนะครับตัวรถผมถือว่าสีสันงดงามใช้ได้เลยนะครับในสภาพนี้แล้วราคาผมก็เปิดโปรให้เป็นราคาที่ถูกด้วยนะครับแก้มซ้ายสวยครับนะครับอ่าด้านคนขับสวยด้านนี้สวยโอ้โหหลังสวยครับโอเคครับกันชนโอเคครับริ้วรอยมีบ้างกันชนหน่อยนึงแค่นี้เองนะครับตัวสเกิร์ตตัวหลังคาผมถือว่าผ่านถือว่าสวยเลยนะครับสำหรับคันนี้นะโอเคห้องเครื่องสวยสะอาดด้วยครับนะครับมาดูภายในภายในได้ความหรูหรานะได้เป็นเบาะหนังผมชอบมากเลยอ่ะภายในเขาสวยนะครับและหรูหราด้วยเนาะนี่ครับโอ้โหเบาะหนังหมดเลยนะเดี๋ยวไปดูด้านหลังนะนี่ครับพอดีวันนี้ก็ขอมาวิดีโอข้างล่างนะครับเพราะว่าข้างบนรถตอนนี้ผมซื้อเข้ามานะครับแล้วก็ทยอยเข้ามากันเยอะนะก็จอดกันเยอะหมดเลยนะครับก็ลงมาวิดีโอด้านล่างนะครับนี่ครับอ่านี่ครับเบาะเบอะภายในผมถือว่าโอเคเลยอ่ะเดี๋ยวมาไล่ให้ดูทีละอันดีกว่านะครับแผงข้างสวยครับเบาะคนนั่งโอเคครับจะมีรอยนิดหน่อยครับนั่นนะครับนี่ครับเป็นตัว airbag คู่นะครับระบบสั่งงานด้วยเสียง Bluetooth เสียบ USB ครบหมดนะอันนี้ได้เป็นเบาะหนังโอ้โหข้างหลังสวยมากแผงข้างสวยเบาะหลังสวยครับนะครับด้านหลังนี่งดงามอยู่แล้วครับนี่ครับโอ้โหงดงามมากครับมาด้านนี้ก็โอเคหมดเลยครับเนี่ยครับอ่าตัวเบาะสภาพตามใช้งานมีรอยนิดหน่อยนะครับต้องมีบ้างนะอันนี้ผมบอกได้เลยนะครับตัวไมล์วิ่งแสนห้าหมื่นกว่ากิโลนะครับก็โอ้โหถือว่าใช้ได้เลยครับสำหรับคันนี้นะเพื่อนๆท่านใดกำลังมองหาเฟียต้านะสิ่งจุดเด่นของเฟียต้าเลยนะครับที่ผมบอกได้เลยของเขาเนี่ยเป็นรถที่ขับดีเกาะถนนและที่สำคัญที่สุดนะตอนนี้คนมาซื้อกันเยอะนะครับเพราะรถคันนี้ประหยัดน้ำมันรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันผมบอกได้เลยประหยัดมากๆเลยละครับสำหรับเฟียต้านะโอเคนะครับก็ท่านใดสนใจไงก็ติดต่อผ่านทางน้องเซลล์นะครับแจ้งกับน้องเซลล์ได้เลยนะโอเคนะครับกับขอบคุณที่สำหรับการติดตามครับเพราะเดี๋ยวตัวผมต้องไปดูงานต่ออีกเพราะงานเยอะมากๆเลยนะครับนี่คนเดียวไม่ทันจริงๆนะครับโอเคนะครับกับขอบคุณเพื่อนสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆท่านนะครับตอนนี้อยู่กับเต็นท์รถปภพยิ่งรวยเต็นท์รถมือสองขายรถด้วยความจริงใจไม่มีการหมกเม็ดมาอยู่บน Ford Fiesta สีแดงปี สองพันสิบสาม เครื่อง หนึ่งจุดห้า มาครับเดี๋ยวมาลองกันเลยนี่ครับเสียบกุญแจนะครับสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับแอร์เออเย็นนะครับโอเค ใช้ได้เลยครับ สตาร์ททีเดียวเครื่องเครื่องนิ่งครับนะตัวรถสีแดงสีสันถือว่าสวย ผมบอกได้เลยว่าสำหรับคันนี้นะ ราคาก็ไม่ได้แพงคุณคุ้มแน่เฟียต้าประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วขับดีด้วย ดูนะ เดี๋ยวผมจะเข้าเกียร์นะครับนี่ตอนนี้ตัวอยู่ที่ P นะ เข้า R ปุ๊บนะครับ ผมปล่อยปุ๊บรถถอยทันทีนะครับนี่ครับ เข้าปุ๊บนะครับ เข้า D ปุ๊บนะครับรถเดินหน้าทันทีนะครับอ่ะเครื่องไม่มีปัญหาเลยเกียร์ก็โอเคหมดเลยครับ สมบูรณ์ครับเนี่ยครับเข้าปุ๊บเดินหน้าถอยหลังนะครับเนี่ยครับไม่มีการกระตุกไม่มีการกระชากนะครับแต่ทุกๆคลิปวิดีโอคือการวิดีโอเบื้องต้นนะครับไม่ได้เป็นการรับประกันนะ แต่ตัวผมเองออกมาจากใจในการ test รถนะครับรถทุกคันถ้าในสภาพที่มาเป็นแบบนี้ ผมถือว่าผ่านนะครับในเบื้องต้นเลยนะ ผมบอกได้เลยครับ เพราะตัวรถมีความสมบูรณ์เครื่องเครื่องไม่มีสั่นนะครับรอบคุมรอบเครื่องนิ่งนะครับเกียร์เข้าไม่มีกระตุกไม่มีกระชากไหลออก smooth ตามจังหวะของรถ Ford Fiesta เดี๋ยวมาดูกันครับว่าขับแล้วเป็นยังไง เอาเท้าแตะลงไปหน่อยเดียวสำหรับเครื่องพันห้าเฟียต้าไม่ต้องไปเร่งเลย แต่นิดเดียวครับเห็นไหมครับ เกียร์เปลี่ยนนุ่มทุกเกียร์นะครับ คุณดูนะ ผมให้ดูการเปลี่ยนของเกียร์นะครับเนี่ยครับพอขึ้นมาปุ๊บเห็นไหมครับ ตัดรอบนิ่งนะครับ ไม่มีการกระชากไม่มีการกระตุกนะครับ ตัวผมเองนะเพื่อนๆท่านใดซื้อ Ford Fiesta ไปนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ รับประกันได้ครับ ตัวผมไม่มีการหลอกนะครับ หรือหมกเม็ดลูกค้าแน่นอนนะครับนี่ครับรถสภาพดีคือดีนะครับ พูดออกมาจากใจนะครับ มีปัญหาตรงไหนเสียตรงไหนก็จะบอกตามความเป็นจริงนะครับ มาเดี๋ยวมาลองกดนะครับ เหยียบให้ดูเลยเอากดไปเนี่ยครับโอ้โห ขึ้นแบบนะครับโอ้โหแล้วดูเปลี่ยนดิครับเนี่ย smooth มากแล้วขับดีช่วงลงช่วงล่างผมถือว่าผ่าน นะครับในรถมือสองผมถือว่าโอเคเลยครับโอ้ขับสนุกครับ แล้วที่สำคัญนะเฟียต้าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมัน ผมพูดได้เลยนะครับตอนนี้นะเฟียต้าที่ผมเนี่ยโอ้โหผมเอาเข้ามากี่คัน ลูกค้าก็จัดการหมดนะครับเพราะตัวรถเนี่ยประหยัดน้ำมันและที่สำคัญที่สุดนะ พอลูกค้ามาซื้อไปสิ่งที่ได้จากผมแน่นอนก็คือผมไม่ไปหลอกท่านไม่หมกเม็ดนะครับใครมีปัญหาอะไรก็โทรมาสอบถามได้ เราบอกรายละเอียดให้หมดนะครับนี่ครับเลี้ยวสุดเมื่อกี้ก็ไม่มีดังเห็นไหมครับแล้ววงเลี้ยวเนี่ยแคบๆเลยเลี้ยวก็สบายๆนะครับที่เล็กน้อยคุณก็สามารถกลับรถได้เลี้ยวได้ จอดรถก็ง่ายคล่องตัวนะครับ ที่สำคัญที่สุดสมรรถนะนี่ผมถือว่าไม่เป็นรองรถญี่ปุ่นแน่นอน ผมการันตีได้เลย แล้วราคาผมบอกเลยแม่งโคตรถูกมากนะครับประพบยิ่งรวยไม่ได้ไปขายแพงนะครับ แล้วรถมีคุณภาพนะ เนี่ยครับรถเลิศทุกอย่างนะ โอเคหมดครับแอร์เออเย็นนะครับ หมวกหล่นครับ หลบหน่อยนะครับครับเคิร์ฟถือว่าโอเคมากนะครับ โดยส่วนตัวผมนะคันนี้นะ ผมถือว่าผ่านเลยนะครับ แล้วระบบเป็นระบบบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อ Bluetooth นะ ระบบสั่งงานด้วยเสียงนะครับ คุณกดตรงนี้ปุ๊บ หน้าจอก็ขึ้นนะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction airbag ภายในได้สวยครับ ได้เป็นเบาะหนังนะครับ ถือว่าโอเคเลยครับสำหรับคันนี้นะ โอเคนะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อผ่านน้องๆเซลล์น้องแอดมินได้นะ เป็นตัว Ford Fiesta สีแดงปี สองพันสิบสาม นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจก็เดี๋ยวติดต่อผ่านบอกกับน้องแอดมินได้เลยนะ โอเคครับ นี่ก็มาถึงเต็นท์แล้วครับ โอเคครับ สวัสดีครับ